ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราไปไปกันเองได้เกรงใจ
ปึ้งปุ๊บเห็นเห็นอึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ก็ตะโกนไป ไปพี่เพิ่ม
ไปพี่เพิ่ม
อึ่งไปหยิบเงิน
เอิงไปหยิบเงินบนเรือนให้ข้าด้วย
ช่วงเนี้ยพระเอกก็จะหันไปแบบยังไงล่ะยังไงล่ะตึงตึงเจ้าขาเสร็จตึ้งปุ๊บ
เจ้าค่ะ ก็เดิน
เดี๋ยวก็เรียกเออ
นายข้าเป็นลูกชายออกยาพิสูจสาครเมืองเรือแพ้พิทยาถ้าไปด้วยกัน จะได้เข้าขอบจะได้ช่วยเหลือ อะไรก็จากช่วยเหลือได้เข้า
มีเฟอร์รารี่ด้วยเหรอ
ครบถ้วนกว่าไปกันเองนะครับ
เฟอร์รารี่ที่เรียกว่าม้าเหรอ หันมองหน้ามองหน้ามองหน้า
อยากไปด้วยก็ไป แต่ข้าไม่ได้ขอ
ตึงพอหันมาหันมาน้องอาจจะแบบเดินเดินไปเดินไปนิดแล้วอาจจะแบบดีดนิ้วก็ได้ดีดนิ้วก็ได้
พี่นายไม่อยากได้ท่านี้หรือว่าหรือว่าน้องมีท่าอะไรมาสนับสนุน
อะไรก็ได้ เหมือนเหมือนความรู้สึกเหมือนเสร็จอะเสร็จฉันเข้าล็อก เออ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยากเป็น
เป็นมาทำมาจาก
เออ อันนี้เรียกว่าอึ่งอะอ้าวมา มา ลองดูซ้อมบล็อก.